คือท่านพระครู
อืม
ท่านก็อยากมาดู
ครับ
อยากมาดูท่านได้ยิน
นมัสการครับ
ข่าว
โอ้
ทีแรกท่านชวนออกตนญาติโยมไปที่กกอก
อืม
โอ
แต่ว่าตอนจะไปได้ยินข่าวว่าจะย้ายไง
้
อืมอืม
อืม
อืมก็เลยรอรอดูที่นี่ก่อน
อืมครับ
อืม
ดีกว่า
โอ้มัดมัดแต่วัดไหนครับนี่
วัดโพนสว่างบ้านโนนสูง
เห็นรถมือเอาเอาพญานาคขึ้นรถมาจากคุณเพิ่ง
อำเภอเซกา
เซกาเรานี่เนาะ
เอาขึ้นจาก
เซกา
โอ
รถมาจาก
ดู YouTube นี่ใช่ไหมครับ
้
ครับ ผมดูนี่แหละ
เออ
ยูยูยูทูบนี่ดูประจำ
โอ
จ้าขอบคุณ
ท่านพระครูท่านดู
้ครับ
ค่ะ
ประจำเลยยูทูบนี่
ผม
จ้า
ขอบคุณครับ
อืม
ฝากช่องผมด้วยนะครับ
ครับผม
อืม
นี่นะพระอาจารย์มา
จ้า
ท่านพระครูก็เลยว่า
นะจากเซกา
มันอยู่ใกล้เราแล้วเราไปดูดีไหม
เอ่อ
อืม
เออ
ที่วัดมีพญานาคไหมครับ
ไม่มีมีแต่พญานาคนั้นทางขึ้นศาลา
ก็พญานาคข้างศาลา
อ๋อ
ครับพญานาคข้าง
นะครับ
ทางขึ้นบันไดศาลานะ
ศาลา
อ๋อจ้ะ
บันไดศาลา
ก็คือมีมีองค์ของเพิ่นอยู่เนาะ
ครับผม
มีองค์เพิ่นอยู่
คือว่า
มีร่างเพิ่นอยู่
คือว่ามันอย่างนี้นะครับ ทางบ้านผมกำลังสร้างโบสถ์เลยอยากมาดูว่าอะไรมันสวยงามในที่นี่
ว่าเทศนาโบสถ์นะพญานาค
ก็อยากเอาไป ทำดู
อืม
อื ม มา มาดูมาอะไรเนาะ
ครับผม
จะได้เป็นแนวทางเนาะ
ครับไปแนวทางดัดแปลง
ครับผม
เอาไปบ้านเราด้วย
ครับ
อืม
ก็มันเข้าสู่ยุคที่เอ่อเทพเทวาต่างๆ ที่ลงมาสร้างวัดครับ
ครับผม
ตั้งแต่ผ่านมาจตุคามรามเทพ
แม่น
มามาต่างๆ จนมาท้าวเวสสุวรรณมาพญานาคมันเหมือนวัดต่างๆ จะต้องมีอะครับ เพราะว่าเขาลงมาช่วย
ครับ ครับ
นะครับในความเชื่อของผมนะคนอื่นจะเชื่อหรือเปล่าผมไม่รู้นะครับแต่คิดว่าองค์พญานาคลงมาเพื่อสร้าง
ถ้าเป็นสายวัดแล้วก็เสื้อเหมือนกันหมดแหละครับถ้าเป็นสายของวัด
ครับพุทธศาสนา ครับ ครับ
สายบุญแล้วต้องเสื้อ
ครับ
อืม
ต้นไม้ยังบ่หลายเนาะ
ท่านพระครู
ฮะ
ท่านก็
ต้นไม้
ต้นไม้ยังบ่ได้รับปลูกเหรอพระอาจารย์
ชวนนานแล้ว
อ
เมื่อวานก็เห็นฝนืตกวันเนาะ
ม
ครับฝนตกหนักมากเมื่อวาน
ยังมันยังบ่เรียบร้อยนะคะยังบ่เรียบร้อยยังบ่ได้อันมีต้นไม้ยังบ่ได้ลงต้นไม้
อันนั้นอันนั้นเป็นบ้านเออ
คนมาหลายอยู่วันนี่ก็ได้เห็น
เป็น ศาลพระภูมิบ่
ครับ
จ้ะ
เดี๋ยวมันเดี๋ยวว่าเฮือนอยู่บ่แม่นเนาะ
บ่อันอันอันโตโตหันกะศาลพระภูมิอยู่อันนั้นก็เรือน
แต่ว่าศาลพระภูมิใหญ่นะ
โอ้โอ้บ่แม่นอันบ้านนอกดาว
ศาลตายายบอก สันสันตายายสันตายาย
อืม
ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์จ้ะ
สร้าง ก่อสร้างนี่มาจากไหนครับสร้างนี่
สวัสดีค่ะสวัสดีแจ้งเตือนนะคะคลิปนี้ขอบคุณ
ช่างมาจากมหาสารคามนะบอก
สารคามบ่บ่ครับอยู่
อืม
เออน่ะ
สวัสดีค่ะอยู่กับนิซี่กกอกนะคะ
เพิ่นเนาะสาเหตุไปตั้งไว้หน้าโบสถ์พุ่นเนาะ
เออ
หน้าศาลาก็ได้วะ
ดีนะผมว่าสวยมาก เขาเก่งนะเขาเขาเขาเหมือนเขาทำเหมือนองค์ใหญ่เลยนะครับเขาช่างคนละคนละ
ส่วนมาก พอจะบ่นมีแต่เอา อากาศกล้วยเฮ็ดเอามั้ย
อืม
ต้นกล้วยโพมบ่
นี่แหละครับ ท่านพระครูก็อยากมาดูว่าสิ่งไหนที่ดีที่เราจะนำไปที่วัดเรา เราจะไปก่อสร้างที่นั่นมันจะดีไหมอย่างนี้นะครับ
ครับ โอ้โหดีมาก
ครับ
ผมเจอวัดหนึ่งที่กำแพงเพชร
อืม
เขาสร้างองค์ใหญ่ ๆ นะครับ ไว้ข้างโบสถ์แต่ไอ้นั่นมีเจ้าภาพ เจ้าภาพก็คือเขาฝันว่าพญานาคออกมาจากใต้โบสถ์
อืม
ผมไปพูดอะพอพอเขาถูกหวยรางวัลที่หนึ่งห้าใบเขาเลยสร้างไว้ให้
อืม
กับกับกับความเชื่อของเขาเขาฝัน แค่นั้นเองครับ ซื้อไปแล้วเขาถูก ผมไปถ่ายมานะครับ ก็แล้วก็มีที่นครสวรรค์
อันนี้ยังไม่ได้โตกันเนาะแม่นบอก
ยังค่ะ
ยังครับ
เห็นเห็นเห็นยูทูบเราดูวันแรก อะไรล่ะลุงพลกำลังกิน
กินข้าว
กินข้าว
ส้มบักต้องอยู่ตำบักต้องอยู่งั้น
จิ้มปลาร้า อ๋อที่เนี่ยเหรอ
นะครับผม
อ๋อ
อืม
คนกำลังกินตำบักต้อง
ป้าแตนก็ลงไปดำนาน่ะ
อืม
งานใช่
ตัวไหนตัวไปดำนาตัวไหน
นี่ครับ
เออ
นี่นะพระอาจารย์มา
ดูประจำครับดูประจำเราดู
ของแท้ อันนี้ของแท้
ครับครับประจำ
รู้หมด
อู้อู้
ติดตามประจำ
อู้ปวด ปวดขาพี่น้อง
คนแกก็กินตำบักนอกแล้วก็กินอะไรอีกอ่ะ
มีรถขนของมาเยอะๆก็ดูประจำ
อ่า
มาอาทิตย์แรกวันอาทิตย์คนเยอะมาก
ตะเวนออกทางไหนทางนี้บอกตะเวนตกทางไหน
ตกทางนี้ครับ
อ้าว
อันนี้ทิศตะวันทิศเหนือครับ
อ้าวเร็วเกิน
ตะเวนออกทางนี้ครับ นี่ป่ายางนี่ครับ
เขาคิดว่าแต่ว่าตะวันตกด้านด้านนี้เลย
เฮามาจังเฮามาแลนมานี่อ้อมมานี่
เออ
เออมันก็ต้องตะวันออกทางนี้
นี่ก็เป็นบรรยากาศช่วงเที่ยงใน FC ท่านนะก็มีพระอาจารย์มาเยี่ยมชมเนาะนะ
นี่
เรียกว่าเป็น
เพื่อเป็นแนวทางนะครับ
พอมาแลนอ้อมมานี่เลยมาคุยกับมัน
เป็นเป็นบุญวาสนาเหลือเกินนะครับ ที่ได้มาดูนี่ที่ที่ได้มา
อ่าอ่า
เขาจะไปปกป้องมัน
ก็ไม่ต้องไปไกลทีนี้ก็มาอยู่ใกล้
ครับ
ๆ แล้ว
โทรศัพท์กันนะ
อ่ะโอเคนะทุกท่านก็อัปเดตนะสถานการณ์ล่าสุดนะแต่เพียงเท่านี้เนาะนะครับมีความคิดความเห็นยังไงก็คอมเมนต์มา
มาวันอาทิตย์
เดี๋ยว
ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
น่าจะได้มาบ่อยครับ
ทุกท่านสวัสดีครับ